ดาเรียกล่าวลาอ๋อมอรรคพันธ์แต่ละคำบีบหัวใจมาก สุดอาลัยพระเอกดังอ๋อมอรรคพันธ์ลาลับแล้ววันนี้วันที่ 29 กันยายน 67 เป็นพิธีฌาปนกิจคนบันเทิงทั้งวงการและแฟนคลับมาร่วมส่งพระเอกผู้ล่วงลับจำนวนมาก ซึ่งภรรยาของพระเอกผู้ล่วงลับดาเรียเชฟรุกได้กล่าวอาลัยสามีเป็นครั้งสุดท้ายแปลเป็นไทยว่า ความจริงที่ว่าเธอไม่อยู่ที่นี่กับฉันอีกต่อไปทำให้หัวใจของฉันแตกสลายและคงไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้วฉันปรารถนาให้เธออยู่ในชีวิตของฉันเธอเป็นความฝันของฉันความรักและความคิดถึงเธอจะไม่มีวันเลือนหายไปการมีเธออยู่เคียงข้างทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก หากฉันสัญญาเธอจะมาหาฉันทุกวันใช่ไหม เธออยู่ในใจของฉันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะอยู่ด้วยกันเสมอขอบคุณสำหรับคำแนะนำทุกคำที่เธอให้กับฉันสำหรับทุกสิ่งที่เธอสอนฉันสำหรับทุกช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันและสำหรับทุกอย่างที่เธอทำเพื่อฉันอย่างที่เธอพูดตอนนี้เธอได้ยินเสียงฉันแล้วและฉันจะอยู่ใกล้เธอตลอดไปฉันเชื่อมั่นว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งและจะอยู่ด้วยกันในชาติหน้าจากภรรยาที่รักของเธอ พร้อมลงท้ายด้วยคำพูดภาษาไทยว่าฉันคิดถึงคุณและจะรักคุณตลอดไปค่ะ